ไม่แน่ใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับทางช่อง 3 นะครับ มีการปลดพนักงานนับร้อยเลย ก็มีการเปิดนาทีรับเมลเลิกจ้างพนักงานนะเขามีความรู้สึกอย่างไร แต่ว่าเขาก็ยังชดเชยให้อยู่นะสูงสุด 400 วัน ผู้ประกาศข่าวก็ยังโดน เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน ผู้สื่อข่าวเขารายงานความคืบหน้าของการปรับโครงสร้างของสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ที่จะมีแนวทางลดค่าใช้จ่ายเป็นหลักครับ แล้วก็มีการลดพนักงานให้ได้ 30% ในทุกระดับตามที่มติชนออนไลน์เขาได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะ เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์สะเทือนทางช่อง 3 ครับ มีการส่งเมลเลิกจ้างเนี่ยทีนี้หลายๆคนเขาก็ใจเต้นตุ๊บๆต่อมๆเลย คุณไก่ภาสิทธิ์เขาก็แจ้งในรายการสดบอกว่าโดนทุกระดับทั้งบก.พนักงาน เขาก็มีข้อมูลมาว่าเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี้ยนะ พนักงานที่ถูกประเมินว่าไม่ผ่านงานก็จะได้รับอีเมลเลิกจ้างจากทางบริษัท โดยเป็นการส่งส่วนตัว โดยมีพนักงานทุกระดับนี่เข้าเงื่อนไขแทบทั้งนั้นเลย เนื้อหาก็จะเป็นเรื่องของการบอกเลิกจ้าง แล้วก็ให้มาเซ็นรับทราบการเลิกจ้างดังกล่าว แน่นอนละครับว่าก็ต้องไปพร้อมกันนะทีนี้แต่ละคนพอเห็นหน้ากันก็คงจะแบบ น่าสลดหดหู่นะเพราะว่าทุกคนล้วนโดนเลิกจ้างกันทั้งนั้นเลย แบบว่าอ้าวแกก็โดนด้วยเหรออะไรแบบนี้ แต่ว่าการชดเชยที่ทางช่อง 3 เขาจ่ายให้กับพนักงานนั้นน่ะ เบื้องต้นก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดแบบนี้นะครับ 1. อายุงานครบ 120 วัน แต่ไม่ครบ 1 ปีก็ได้รับค่าชดเชยแบบไม่น้อยกว่า 30 วัน โดยรวมนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเกิดอายุงานมากกว่า 20 ปีขึ้นไปนะ ก็จะได้รับค่าชดเชยในอัตราไม่น้อยกว่า 400 วัน นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามีคนที่เคยทำงานอยู่ที่นี่มามากกว่า 20 ปีแล้วโดนปลดเหมือนกัน เอาละสิ แม้แต่คนเก่าคนแก่ก็ยังโดนปลดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน ทั้งนี้เขาจะให้มีผลหลังจากที่วันที่ 31 ธันวาคม ปีนี้แหละ อย่างไรก็ตามนะ สามารถใช้วันลาหยุดที่คงเหลืออยู่ได้ด้วย แต่ถ้าหากลาเกินกำหนดเนี่ยก็อาจจะกระทบต่อเงินชดเชยที่จะได้รับ ทั้งนี้พนักงานสามารถเลือกได้ว่าจะรับเงินชดเชยนี้ในรอบเดือนธันวาคม 67 หรือว่าเดือนมกราคม 2568 มันก็ต่างกันประมาณ 30 วันนั่นแหละ รายงานข่าวก็แจ้งมาว่าสำหรับการเลิกออฟหรือว่าเลิกจ้างในครั้งนี้นะ ฝ่ายบริหารเขาใช้วิธีประเมินโดยพิจารณาจากทุกระดับเลยครับ ตั้งแต่บรรณาธิการจนไปถึงพนักงานทั่วไป ซึ่งพบว่ามีกลุ่มพนักงานที่ถูกเลิกจ้างครั้งเนี่ยเกือบ 300 ราย ในขณะที่มีผู้ประกาศข่าวของช่องด้วยนะส่วนหนึ่งที่โดนให้พ้นจากการเป็นพนักงานประจำแต่ก็ยังได้รับค่าอ่านหรือว่าค่าออกอากาศอยู่ ในกรณีที่ทำรายการให้ช่อง 3 ต่อไป ทั้งนี้ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนงานแล้วก็โครงสร้างให้เหมาะสมสำหรับคนที่เหลืออยู่ต่อไป ค่าอ่านนี่คืออะไรนะ หรือจะเป็นแบบว่า ถ้าอ่านข่าวแล้วข่าวนี้ยังมีการเผยแพร่ไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับส่วนแบ่งจากตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบนั้นก็เหมือนกับเป็นรายได้ส่วนแบ่งจาก YouTube อะไรแบบนี้เลย ทีนี้มาฟังความรู้สึกก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับของพนักงานต่างๆในช่อง ในขณะที่เขากำลังจะออกอากาศสด ก็คือ2พิธีกรคุณตูนกับคุณไก่ภาสิทธิ์เนี่ยเขาบอกว่าในช่วงเวลาประมาณ 4:30 นะ ช่วงเวลาที่จะเข้ารายการพอดี อยู่ดีๆก็มีข้อความเด้งเข้ามาในไลน์บอกว่า เรียนทุกท่านขออนุญาตแจ้งว่าวันนี้หลังจาก 5 โมงเย็นทาง HR จะมีเมลถึงบุคคลที่เราจำเป็นต้องให้เข้าโครงการปรับโครงสร้าง วงเล็บว่าเลิกจ้าง ขอบคุณค่ะ เป็นข้อความจากสวรรค์ครับ ทีนี้ใครได้รับก็ต้องมือไม้สั่นทั้งนั้นแหละ เขาก็คุยกันว่าเฮ้ยทำไมทำแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยมันไม่เป็นการทำอะไรกันเลย ถ้าจะมีข้อความอะไรก็ส่งอีเมลมาเลย ไม่ใช่ว่าจะมาบอกแบบนี้ จะไล่ใครออกคุณบอกมาเลยสิ ไม่ใช่มาบอกว่าให้เตรียมรับฟังทุกคน เขาก็ไม่รู้ด้วยว่าหลังจาก 5 โมงเย็นเนี่ย ไม่รู้ว่าช่วงเวลากี่โมงกี่โมง พิธีกรผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ชื่อตูนเขาก็บอกว่า ไม่รู้ว่าควรจะเช็คเมลดีไหมนะ ในระหว่างที่กำลังทำงานอยู่เนี่ยแหละ ถ้าเกิดเช็คเมลแล้วมีหนูเนี่ย หนูควรจะต้องเดินออกไปตอนนี้เลยไหม เขาบอกว่าปกตินะ ช่วงก่อนเข้ารายการเนี่ยก็จะมีการเช็คว่าภาพมาหรือยัง เสียงมาหรือยัง ทีนี้อยู่ดีๆไลน์ก็เด้งมา ก็คุยกันแล้วก็ตกใจไม่เป็นอันทำอะไร เขาก็บอกว่าไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลย และนี่ก็คือเรื่องของช่อง3ปลดพนักงานแต่ไม่ยอมปลดแบบดีๆนะ จะต้องทำให้ตื่นเต้นก่อน ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ